ข้อสอบข้อนี้เป็นข้อสอบคณิตศาสตร์นานาชาติม.ต้นรอบ 2 ระดับประเทศปี 2566 โจทย์บอกว่าจากรูปถ้าขนาดของมุมภายนอกของรูปสามเหลี่ยมมีอัตราส่วนเป็น x prime ต่อ y prime ต่อ z prime เท่ากับ 4 ต่อ 5 ต่อ 6 และขนาดของมุมภายในของรูปสามเหลี่ยมมีอัตราส่วนเป็น x ต่อ y ต่อ z เท่ากับ a ต่อ b ต่อ 3 แล้ว b มีค่าเท่าใด ซึ่งแนวคิดของข้อนี้เราจะทำการหาอัตราส่วนที่แท้จริงของขนาดของมุมภายในของรูปสามเหลี่ยมก่อน โดยอาศัยเงื่อนไขที่โจทย์ให้มาคืออัตราส่วนของขนาดของมุมภายนอกของรูปสามเหลี่ยมมาใช้ ซึ่งจากอัตราส่วนของขนาดของมุมภายนอกของรูปสามเหลี่ยมคือ x prime y prime z prime เท่ากับ 4 ต่อ 5 ต่อ 6 อันนี้ไม่ใช่ขนาดของมุมที่แท้จริง เราต้องทำการหาอัตราส่วนของขนาดของมุมที่แท้จริงก่อน โดยกำหนดให้ m เป็นจำนวนจริงที่ทำให้ ขนาดของมุมภายนอก x prime เท่ากับ 4m y prime เท่ากับ 5m และ z prime เท่ากับ 6m และจากรูปจะเห็นได้ว่า มุมภายในของรูปสามเหลี่ยมกับมุมภายนอกของรูปสามเหลี่ยม มุมนี้รวมกันเท่ากับ 180 องศา เนื่องจากเป็นมุมตรง เราก็จะได้ว่า y บวก y prime ก็เท่ากับ 180 x บวกกับ x prime ก็มีขนาดเท่ากับ 180 z บวก z prime ก็มีขนาดเท่ากับ 180 เนื่องจากเป็นมุมตรง และเนื่องจากมุม x มุม y มุม z เนี่ยเป็นมุมภายในของรูปสามเหลี่ยม ทำให้เราได้ว่าผลรวมของมุมภายในของรูปสามเหลี่ยมคือ x บวก y บวก z ก็เท่ากับ 180 องศาด้วย ถ้าเรานำเอาสมการที่ 1 สมการที่ 2 สมการที่ 3 มาบวกกัน เราก็จะได้เป็น y บวก y prime บวก x บวก x prime บวก z บวก z prime ต้องเท่ากับ 3 คูณกับ 180 จากนั้นทำการจัดรูป ก็จะได้เป็น x บวก y บวก z บวก x prime บวก y prime บวก z prime เท่ากับ3คูณ180 ได้เป็น 540 ซึ่ง x บวก y บวก z มีค่าเท่ากับ 180 บวกกับ x บวก y บวก z นะ x prime บวก y prime บวก z prime เท่ากับ 540 เราก็จะได้ว่า x prime บวก y prime บวก z prime ก็เท่ากับ 540 ลบ 180 นั่นก็คือ x prime บวก y prime บวก z prime จะเท่ากับ 360 และเนื่องจาก มุมที่ขนาดของมุมที่แท้จริง x prime ก็คือ 4m y prime คือ 5m และ z prime เท่ากับ 6m เราก็จะได้ว่า 4m บวก 5m บวก 6m เท่ากับ 360 นั่นก็คือ 15m เท่ากับ 360 m ก็จะเท่ากับ 24 เมื่อเรารู้ค่าของ m ว่าเท่ากับ 24 แล้ว เราก็สามารถหาขนาดของมุมภายนอกที่แท้จริง แล้วก็ขนาดของมุมภายในที่แท้จริงได้ เราก็จะได้ x prime ก็จะเท่ากับ 4 คูณกับ 24 ซึ่งก็จะเท่ากับ 96 y prime ก็คือ 5 คูณกับ 24 เท่ากับ 120 และ z prime ก็คือ 6 คูณกับ 24 เท่ากับ 144 อันนี้เราก็จะได้ขนาดของมุมภายนอก ดังนั้นขนาดของมุมภายใน x ก็จะเท่ากับ 180 ลบมุมภายนอกคือ 96 ก็จะเท่ากับ 84 ขนาดของมุมภายในของมุม x มุม y ก็คือ 180 ลบ 120 ซึ่งจะเท่ากับ 60 และขนาดของมุมภายใน z 180 ลบ 144 ก็จะเท่ากับ 36 เราก็จะได้อัตราส่วนที่แท้จริงของขนาดของมุมภายในของรูปสามเหลี่ยม x ต่อ y ต่อ z ก็จะเท่ากับ 84 ต่อ 60 ต่อ 36 ตอนนี้เราได้อัตราส่วนแล้ว จากโจทย์ กำหนดว่าขนาดของมุมภายในของรูปสามเหลี่ยมมีอัตราส่วนเป็น A ต่อ B ต่อ 3 ถ้าเราทำการ จัดรูป ให้อยู่ในรูปของอัตราส่วนอย่างต่ำ เราก็จะได้ว่า x ต่อ y ต่อ z ก็จะเท่ากับ 12 หารตลอดก็เป็น 7 ต่อ 5 ต่อ 3 มันก็อยู่ในฟอร์มที่ โจทย์กำหนดแล้ว เพราะฉะนั้น a ก็คือ 7 b ก็คือ 5 3 เราก็สามารถระบุได้แล้วว่า เพราะฉะนั้น b ตามที่โจทย์ต้องการหาเนี่ยมีค่าเท่ากับ 5 นั่นเอง